ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า รายละเอียดของเคหสถานมีความต่างกัน ดวงชะตาแต่ละคนก็ต่างกัน แต่ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์สามารถช่วยหาแนวทางใช้สิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้นได้
อาจารย์คะ หนูขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้อาจารย์ฟื้นตัวเร็วๆนะคะ ให้เป็นอาจารย์อยู่กับศิษย์ตลอดไปอีกนานๆตราบนานเท่านานนะคะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ เท่ากับขึ้นมาอยู่จริงๆเต็มที่นี่ประมาณ
ตั้งแต่
ปีนึงนะ
ปีกว่าแล้วค่ะอาจารย์ตั้งแต่7 มีนาปีที่แล้วค่ะ
ปี 8 เดือนครับ
โดยภาพ <coughs> โดยภาพรวมก็ โอเคเนาะ
โดยภาพรวมก็ดีค่ะอาจารย์ สำหรับตัวเองลูกสามีคือเรื่องทั่วไปดีหมด
ยังอยากให้มี รายได้ที่สูงขึ้นอีก
คือเรื่องรายได้อะมันเป็นแบบได้ระดับแบบเนี้ยมานานพอประมาณแล้วค่ะอาจารย์ แต่ว่าตอนช่วงโควิดมันก็ตกลงตอนนี้พอพ้นโควิดมันก็ดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ถึงจุดที่คิดว่าควรจะเป็นเนื่องจากว่าเราทำงานเหนื่อยมากอาจารย์ค่ะ ทำแบบ <laughs> จะไม่ได้นอนเมื่อคืนก็ไม่ได้นอน งานมันเยอะมากแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงจุดที่แบบ เรารู้สึกว่าเราทำอีกสัก10 ปีเราจะได้สบายขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
คืออยาก ให้มัน เหนื่อยน้อยกว่านี้แล้ว <laughs> แล้วมันสบายกว่านี้
คือ
คืองานมีทำตลอดค่ะอาจารย์ถ้าไปเนี่ยคนไข้มาตลอดมีเงินนะมีมาเรื่อยๆตลอดแต่มันไม่ได้มากมายแบบชนิดที่
คน ครับ
เราจะหยุดไปไหนแล้วก็ไปได้เลยเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถึงมีเงินก็ไปไม่ได้ถ้าตราบที่ยังอยู่
อาชีพนี้
เป็น แพทย์อยู่
อาจารย์
เพราะว่าแพทย์เฉพาะสาขานี้เป็นแพทย์ที่จะถูกตามตัวเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
อืมต้องเข้าคืนมันห้ามไม่ได้ของมันจะมา
<laughs> อย่างเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะอาจารย์
มันเบรกไม่อยู่หรอก เออ <coughs> ก็มัน แล้วแต่มันก็แล้วแต่สาขาไง
ค่ะอาจารย์
สาขานี้เป็นสาขาที่ถ้ามือขึ้นยิ่งเหนื่อย
จริงค่ะอาจารย์ก็ยังคุยกับลูกว่า
อืม
ถ้าอยากรวยจากอาชีพนี้นะต้องทำจนตาย <laughs> ต้องบอก ตายไม่ได้พักผ่อนตายก่อน
อืม ก็ยังดีบางคนเนี่ย นั่งเฝ้าแบบ นั่งเฝ้าวอร์ดเลยอ่ะ นี่ไปช่วยมา <coughs> ทีนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ มันเป็น คอนโดที่ดั้งเดิมเนี่ย ไม่ค่อยอยากให้ อยู่หรอก เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด
พื้นที่ห้องที่ทำใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
แคบ
ทั้งห้องที่ทำด้วย แล้วก็ห้องนี้มันเมื่อมันจำกัด มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องตัดส่วนนี้ มันเหมือนกับตัดส่วนนี้ แบ่งออกจากส่วนอื่น
ค่ะ
แล้วทีนี้ทุกคนน่ะ ก็กลายเป็นว่าย้ายมาอยู่ด้วยเป็นหลัก ใช่ไหม
ค่ะ
มัน ห้องเนี้ยพอทำฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็ซึมซับพลังที่ผ่านเข้ามา
ค่ะ
ถ้าพูดถึงมองว่ามีพลังมาจาก ประตูสวรรค์มันก็ซึมซับแล้วก็ผ่านเข้ามา แล้วก็ถูกใช้ไปในห้องนี้ ทีนี้ไอ้ประตูที่เปิดเชื่อม กับ ทางนู้นน่ะ นับจากประตูออกไปแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันพลังมันแทบไม่เหลือ เพราะมันเป็นส่วนหลัง
ก็คือคนอื่นก็แทบไม่ได้อะไรเลย
ใช่ มันเป็นส่วนหลังไง ซึ่งไอ้ห้องต่างๆเนี่ย เราก็พยายามให้เขาอยู่ให้ถูก ประเดี๋ยวทีมงานต้องเช็คดูอีกทีนะตำแหน่งเตียงของแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ได้ดีที่สุดไหม
ค่ะอาจารย์
ต้องเช็คดูอ่ะ คือ ดูแล้วว่าคนที่ก็คือห่วงทั้งสองคนอ่ะคุณแม่ก็ห่วงทั้งสองคนแต่ดูว่าย้ำมากก็คือลูกชาย
ค่ะ ลูกชายนี่ของเขา
ซึ่งจริงๆแล้วลูกชายเนี่ย
น่ากลัวกว่า
ขัดแย้งกับแม่คุณแม่เลย โดยดวงชะตาเนี่ย
อ๋อเป็นหมากับเขา
<laughs> มันเข้ากันไม่ได้
ได้กันนะ
<coughs> ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือพอมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยหลักๆแล้วจริงๆเนี่ยถ้าถือว่าไอ้ห้องข้างนอกทั้งหมดพ้นจากห้องนี้ไปเนี่ย มันใช้พลังของคอนโด
อืมก็แทบไม่เหลือสิครับขึ้นมาชั้น31
ใช่
ฮะ
ไอ้ที่เรารับเนี่ยเรารับต้นน้ำไอ้แต่ส่วนเขาเนี่ย จะบอกว่าปลายน้ำมันก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเป็นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยส่วนที่เหนือจากประตูนี้ไปเนี่ยมันต้องเป็นส่วนต่ำ ถ้าพูดถึงนะ แต่นี่ก็พยายามที่จะ ทำชาร์ตเอามารวมกัน เป็นแต่เพียงว่าพลังตัวตนที่แท้จริงอ่ะ มันผ่านประตูห้องเราออกไปเนี่ย ทางนู้นเนี่ยแทบไม่เหลือแล้ว เขาจะได้พลังก็ได้พลังจาก ประตูคอนโด เป็นหลัก
แล้วอย่างนี้ที่ทุกคนทำแซกีไว้แล้วทั้งหมด
อ๋อแซกีมันช่วยไง
ช่วยใช่ไหม
เนี่ยถึงได้ยัดไง ถึงได้ย้ำกับ ทีมงานตะกี้ไง
ให้กิน
ให้เขาเช็คดูอีกทีว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถ ตอนนี้อยู่ในที่ที่
เหมาะ
ดีที่สุดกับ เตียงไหมการนอนไหม
ก็ใช้ไทจีของห้องนั้นเป็นหลักเลยนะคะอาจารย์
คือถ้ามันได้สองต่อมันก็ดี แต่ถ้ามันไม่ได้ ก็คืออย่างเช่นตะวันออกก็พยายามเป็นตะวันออกซ้อนตะวันออก
ค่ะ
เพราะว่า หลักๆเขาทำได้แค่เท่านั้นเองเพราะห้องมันเล็กอ่ะ
ค่ะอาจารย์
หรือไม่ก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีกว่า
คือ ถ้าไม่ได้ตำแหน่งก็ใช้ทิศทางเอานะคะ
ใช่
ค่ะ
โอ้ไม่งั้นแล้วเนี่ย ถึงมีแซกี ก็ <laughs> ส่งไม่ค่อยถึงนะ
อืม
แต่สัก 50% ก็ถือว่าเก่งแล้ว
ค่ะ
นี่ คือสุดท้ายเนี่ยมันจบลงที่เตียง จะมีผลมากเลย บางคนเนี่ยทำทุกอย่างเลยแต่ว่าเตียงเนี่ยยังไม่โอเค นะพอปรับเตียงให้โอเคปั๊บทุกอย่างดีหมดเลย ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง บ้านเสือ คุณหมอได้ยิน อาจารย์พูดบ่อย บอกระหว่างบ้านเสือกับบ้านวัวเนี่ย
ค่ะ
ว่าระหว่างบ้านเสือกับบ้านวัวเนี่ยบ้านวัว ได้เงินเร็วกว่า แต่บ้านเสือทุกอย่างมัน นอกเหนือจากเงินนะ มันจะอัพ ให้เห็นเร็วกว่า แต่ส่วนเงินน่ะมันจะมาทีหลัง อันนี้เป็นการเรียงไล่ ของดาวภายในพื้นที่ มันเป็นดาวที่ดีก็จริงได้ครบหมดถ้วนแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้ามันจะได้เนี่ยมันจะต้อง 2 ถึง 3 ปี มันถึงจะเห็นชัดเจนในเรื่องของการเงิน แต่เรื่อง ส่วนไอ้ที่เหลือทั้งหมดความปรารถนาทั้งหมดเนี่ย มันก็มา ให้เห็น แล้วอีกอย่างหนึ่งพอห้องมันเล็กปั๊บเนี่ยมันทำยากมากแล้วโดยเฉพาะ ม่านสองฝั่งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบ้างค่ะ
นะ ม่านเขาเรียกว่าม่านทิศประจันกับม่านทิศอิงโอ้มัน ทำอะไรที่เป็น อย่างสายมูนี่ทำยากมากเลยโอ้มันจะต้องติดต้องแขวน เนี่ย แล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนห้องแน่น แต่จะทำให้นะไม่ใช่ไม่ทำให้เป็นแต่เพียงว่าอธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจพื้นฐานว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ นะเนี่ย มันก็ เป็นความอะไร ความลำบาก แต่ว่าก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้คือพื้นที่ที่จะทำมันน้อย มันกินซะมันกินพื้นที่เราไปเนี่ยเหลือแต่สองข้างเนี้ย
คือมันเยอะไปหมด
ก็นั่นแหละดิ
ทุกใครๆเข้ามาก็จะตกใจ
ก็ คือ ถ้าจะเพิ่มเติมเนี่ยก็ลำบาก11ข้อที่คุณขอนี่ เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งหลายคน
ส่วนใหญ่ ขอให้คนอื่นค่ะอาจารย์
ก็นั่นน่ะดิ
เพราะส่วนใหญ่ก็ห่วงคนอื่น
ทีนี้ข้อจำกัดมันก็เยอะไงมันไม่ใช่ไม่เยอะไงเวลานี้ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ถือว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการ คือคุณผ่านมาได้หมด เรื่องหนักก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องเบาไป
จริงค่ะอาจารย์ปัญหาต้องเยอะที่แก้ได้
ทีนี้ถ้าคุณลดความ ละเอียดลง นะ
ลดยังลดอะไรกันลดความละเอียด
คือคุณเป็นคนละเอียดจัด <laughs> เป็นคนละเอียดจัด นะแล้ว คุณเป็นคน เขาเรียกว่าอะไร คือ เป็นคนแบบ ห่วงงานนะ เป็นคนห่วงงานผลของงานกลัวว่าถ้าปล่อยให้คนนู้นถ้าปล่อยให้คนนี้มันจะไม่ เป๊ะเหมือนอย่างที่อย่างน้อยเราดูอยู่หรืออะไรเงี้ยเนี่ยสองข้อเนี่ย นะมันก็เลยทำให้คุณหาผู้ช่วยยาก ต่ำเลย <laughs> ซึ่งจริงๆ <coughs> จริงๆอะมี แต่ก็อย่างที่บอกอะ <coughs> คุณเพิ่มความเหนื่อยให้ตัวเอง
แต่ถ้าเราไม่ดูมันผิดพลาดจริงๆค่ะอาจารย์ อย่างทำงานด้วยกันกับหมอเนี่ย ต้องเขียนอะไรพวกเนี้ยถ้าเราไม่ตามไปอ่านเนี่ยผิด คือเขาไม่ละเอียดเท่าเรา มันจะแบบพี่เขียนไม่ได้ยังไงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันผิดอ่ะถ้าเกิดมันมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลไม่ได้
ก็นี่ ก็ เนี่ ย เข้าใจแต่ว่าเนี่ยคือประเด็นปัญหาที่ทำให้คุณหาคนยากไง นะเพราะว่าคุณจะเอาแบบละเอียดเป๊ะๆเหมือนถอดจากคุณไปเงี้ย มันไม่ได้ซึ่งอันนี้โทษอะไรไม่ได้อันนี้เป็นดวงชะตา
ไม่มีคนช่วยให้เราเบาอ่ะแทนที่เราทำงานเสร็จเรากลับมาเราจะนั่งพักหน่อยเราก็ต้องมานั่งทำงานบ้าน
อื
มันเหนื่อยมากทำงานบ้าน
ม
ดูสุริยันจันทรา
ไม่ได้ติดเพราะว่าหาที่ติดไม่ได้ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะใช้เป็นอะไรขึ้นมาแบบตั้งเหมือนเป็นตั้ง
ไม่มีไม่
เหมือนตั้งกรอบรูปได้ไหมคะอาจารย์
มันก็ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องกำกับก็คือ กระจกใน NW กับW ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ ควรจะมียันดาวเป้าหมายด้วยไหมคะถ้าเกิดว่าคุณหมอจะเน้น
ถ้าได้ก็ดี
ค่ะ
มันจำเป็นอยู่แล้วทำให้ครบ อันนั้นเป็นชุดยุคเก้า
ค่ะ
ก็ดู คือพยายามที่จะแตะตัวที่เป็นวัตถุให้น้อยอ่ะ
อืม ใช้รูปภาพใส่กรอบรูประวางเอานะคะ
ไม่หรอกแค่แตะเอาไปเลยก็ได้
ค่ะ
ตอนเนี้ยพื้นที่มันจำกัดไง เวลาเราทำมันไม่ครบมันก็เหมือน ไม่ ประกอบอะไรสักอย่างมันไม่เต็มร้อยอ่ะ เอาแล้วในครัว
ไม่ได้แตะต้องเลยค่ะอาจารย์เราใช้
ไม่ได้แตะ
ไม่ได้แตะต้องนะคะเพราะว่า
แต่ว่า
เป็นครัวรวม
เข้าใจก็เที่ยวนี้มันจะต้องแตะแล้วไง
โอเค
ยุคเก้าต้องทำแล้ว
ในครัว
ยุค8ไม่แตะไม่เป็นไรแต่ยุค9มันไม่ได้ไงถึงต้องอธิบายให้ลึกลงเกี่ยวกับเรื่องพลังมันตัด
ค่ะ
ไม่ให้ไปข้างหลังเยอะ เพราะมันวิ่งวิ่ง9ตำแหน่งในห้องนี้มันก็ เต็มแล้วอ่ะ
ค่ะ
ในครัวให้ปรับถ้าเป็นไปได้ ให้ปรับเตาหรือกาน้ำร้อน ตัวนี้ exactly ต้องอยู่ในครัว
ค่ะ
อ่ะสำหรับของคุณหมอเนี่ย เอา6ไป4ก็เอาเพียงแค่ตัวนั้นตัวเดียวแต่ว่ามันมีผลนะคุณ
มันช่วยเรื่องอะไรนะคะอาจารย์เตาตรงนี้มันช่วยเรื่องอะไรนะคะทำมาหากินนะคะ
ไม่มีผล อะ เตานี้เรียกเตาสมปรารถนาเป็นเตาดวงชะตา
ดวงชะตา
เพราะฉะนั้น
เอามาช่วยหนุนในยุค9
เราต้องการอะไรเรายืนอยู่หน้ากาหรือหน้าเตานั้นแล้วเราก็อธิษฐานขอสิ่งที่เราปรารถนาเลย ถ้าบรรลุแล้วก็ค่อยขอถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ไปขอที่หน้าเตาเหมือนเดิมค่ะ
มันเท่ากับเป็นการขยายพลังของเราออกไป อ้าวก็เนี่ย นึกอะไรเนี่ย เตา3ตัวเนี่ยเตาในครัวเตาในห้องนี้กาน้ำในห้องเนี้ย มันจะทำหน้าที่ของมัน เตียง
เตียง เตียงอยู่สามเนาะพี่เนาะ
อยู่3ทับไทจีครับนอน258
ค่ะ
ข้างหลังเป็นชั้น
ขยับไม่ได้เลยเนาะ
แน่นใช่ค่ะขยับไม่มีที่ให้ขยับเลยค่ะ
ไม่มีทางขยับแล้วครับ
เพราะว่าเพชรยังทำเป็นชั้น
หลังหัวเตียง
หลังหัวเตียงเลยค่ะ
เพชรต้องวางบนพนักหัวเตียงนะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถ้าเผื่อมันไม่ถูกฟิก สมมุติ ถ้าขยับไป4คือจริงๆจริงๆเตียงมันได้2ตำแหน่ง6กับ4
อืม
หกนี่เกิดจากคนแพะอยู่บ้านเสือ แต่ว่าสี่เนี่ยเกิดจากแพะจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้แพะนอนสี่อยู่เสมอ
อืม ถ้าอย่างนั้นคือถ้าเราวางเตียงที่สี่แล้วกินที่หก ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ดี ดีมากดีมาก รู้ว่า มันยุ่งยากไหมแต่ถ้าเบื่อมันนิดหน่อย แล้วขยับแล้วดีขึ้น คือเตียงเนี่ยที่ขยับเนี่ยเพื่อให้เกี่ยวเรื่องกับสุขภาพและการเงิน เป็นหลัก แล้วแซกีมันจะแสดงได้เต็มที่ตอนนี้เรานอนฉายเว่ยใช้เว่ยในยุคเก้าไม่โอเค เขากินสีไม่ได้
ต้องนอนสี่เท่านั้น
นอนสี่หรือนอนหกแต่ว่ากินสี่ไม่ได้แล้วถ้านอนสี่หัวต้องไปสี่ ไปกินที่หกก็เป็นตำแหน่งที่ดี
อืม
ลองลงไป
แล้วก็หันสี่ถ้านั่งที่หก
ไม่สำหรับเป็นโต๊ะสำหรับถ้าเป็นโต๊ะแล้วดีหมด
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราก่อน
แต่ ดูแอร์ทีนี้
ยังไม่มีเหรียญค่ะ
โอเค
ทำ กระแสลมแห่งความมั่งคั่ง
มันมีนั่นนะใช้ดอกไม้เพิ่มความรวยถ้าสามารถทำได้แต่คุณหมอไม่ค่อยว่างไง
ที่หัวเตียง
ครับ
อาจารย์บอกมาก่อนก็ได้ค่ะ
ทำยังไงคะอาจารย์
ก็1679
Why โอเค
อาจารย์คะดูดอกไม้หมอก่อน
งั้น
อาจารย์จะให้ดอกไม้นั้นดูดอกไม้นี้ก่อน
อ่ะขอเป็นยันภาพดาวเรืองโบตันอะไรเงี้ยแทนดีกว่าค่ะ
เว้นไปก่อน เออไว้
โอเค
เดี๋ยวมันก็จะดูแลยาก
นี่เน้นต่างบริวารต่าง บริวาร
อาจารย์คะแต่ครั้งนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือขอลูกชายสอบได้ค่ะอาจารย์
สิ่งนี้ ขอลูกชายก็อยู่ในครัวแล้ว
สอบเข้าได้เขาจะต้องสอบเข้ามหาลัยปีนี้อาจารย์
คุณขอ
ให้ขอนะ
ให้การนะ
ต้อง
ขอกระน้ำ
ต้องคุณขอทั้งสามตัวเนี่ยที่ปรับให้เที่ยวเนี่ยขอได้หมด
ลูกก็ขอได้ ลูกชายขอเองได้
ได้
ให้เขาดื่มน้ำจากการนั้นเป็นหลัก
เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเพราะเฉพาะกระติกน้ำในครัวครับก็ช่วยได้
อาจารย์คะอาจารย์บอกว่าบ้านเนี้ยมันแคบไป ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนสมมตินะอาจารย์ว่า
ขยับขยาย
ขยายเป็นบ้านที่ใหญ่ขึ้นน่ะต้องเลือกเป็นบ้านอะไรคะยังเป็นบ้านแปดหรือ
ต้องเป็นบ้านแปด
ยังต้องเป็นบ้านแปดเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
อืม
บ้านเก้านี่เลิกคิดได้เลย
แล้วก็เป็นชัยภูมิแบบเดิม
แม้กระทั่งสร้าง เลิกคิดได้เลย
ก็คือบ้านแปดในยุคเก้าก็ยังโอเคเพราะว่าตอนนี้มันไม่เป็นยุคแปดแล้ว
ในยุคแปด บ้านแปดที่สร้างในยุคแปด
อ๋อต้องหาบ้านแปดที่สร้างในยุคแปด
คือตึกสร้างในยุคแปด ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไม่เอาบ้านแปดที่สร้างในยุคเก้าเพราะดาวมันคนละอย่างกัน
คือ
แล้วถ้าสู้แล้วถ้าคุณสู้เนี่ย เปลี่ยนพลิกไปเลยเป็นบ้านวัวไปเลย
ต้องไปอยู่ริมน้ำแทน
ตอนนั้นอาจารย์บอกว่าไม่ให้อยู่บ้านวัวเพราะว่าเป็นแพะ
ไม่ตอนนี้คนละเวลา
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคุณหมอมีไซกี support แล้วไง เพราะว่าราศีเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บแล้ว
อ่า
คุณหมอจะไปเน้นเรื่องเงินเลยครับถ้าเน้นเรื่องเงินต้องไปอยู่ใกล้น้ำ
อ๋อ
เพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยตอนไม่มีพลังไซกีอะยังไงก็ต้องเลี่ยงพวกนี้ก่อน
อ๋อ
แต่ทีนี้มีพลังไซกีแล้วเนี่ยเรื่อง
มันปกป้องแล้ว
ใช่ค่ะเราก็ไปเอาชัยภูมิใกล้น้ำ
ตอนนี้เอาชัยภูมิที่เอาเงิน
แล้วยุคมันเปลี่ยนไปแล้วด้วยวิชายุคแปดนี่ก็คือแทบจะแค่ลากมาแต่ทั้งหมดคือพลังใหม่ที่จะต้องทำให้ได้ในยุค
อืม
ดีคุณหมอไปอยู่ใกล้น้ำได้เงิน
เก้าแล้ว
อีกอ่ะ
คือตอนนี้อยู่ที่นี่เนี่ยมีความสุขมากค่ะไม่เครียด
อ้าวงั้นอยู่ต่อ
ไม่เป็นไรอนาคตอนาคต
<laughs> เพราะว่าโดนตามก็ไปทันทีอะไรอย่างเงี้ยเผื่อ
อ้าว
อนาคตอนาคต
เกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ต้องย้าย ก็ไม่ต้องย้ายไง
เออก็อยู่นี่ก่อนอ่ะ
อืม
อันนั้น
แล้วก็ดูผลเนี่ยที่ทำให้ก็บอกแล้ว
อันนั้นก็คือเป็นการ
ทำ
คาดการณ์ไว้ก่อน
เวลาไม่ทำงานแล้ว <laughs> เวลาไม่ทำงานแล้ว
โอเคอย่างนี้ก็ได้
เรา
อ่า
ให้ลูกทำงาน
ไม่ทำงานแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้ลูกทำงานแทน
ประมาณนั้นก็ได้ครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
อ่ะโอเคป่ะ
อืม
ท่านอาจารย์เรียบร้อยครับ
<laughs> อาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณทีมงานที่ช่วยเป็นหูเป็นตา
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
แข็งแรงนะคะ